วันนี้ จะพามาเที่ยวงานวัดนะครับ ครับ นี่ฮะ นี่บรรยากาศงานวัดนะ เพื่อนนี่บรรยากาศของงานวัดนะครับ วันนี้เป็นงานฝังลูกนิมิต โอ้นี่ของกินครับ เนี่ยฮะ อันนี้เป็นของเฟอร์นิเจอร์ ที่เป็นค่าของขายทั่วไปในงานวัดนะครับ อืม
สิบสามครับ
ฮะ อันนี้ยิงปืนนะนี่ฮะ
เรียบร้อยไปครับบิงโกครับบิงด้วยกันครับบิงด้วยกันครับสามได้ครับรอบนี้นะฮะ
นี่ฮะ เป็นในตำนานนะครับท่าน
ได้เลยครับตะ
บิงโกครับ
นะบิงชนกันครับไปด้วยกันเลยตามข้อตกลงครับตะกร้าครับคนละชิ้นครับคนละอันครับนะมีคนเดียวเท่านั้นครับนะได้ตัวใหญ่ครับเชิญ
นี่ฮะ นี่ฮะ เกมในตำนานนะครับ
วันเบอร์ล่าใหม่ครับไปกันต่อครับด้าน นะกับทีมงานครับบิงโกเกมก่อนไหมแจกตัวใหญ่จ้ารอบนี้ครับ
นี่ของรางวัลมากมายครับ
นะไม่ได้ไปไหนข้างใน
เก้าค่ะ
อ่ะกระเป๋าใครหายครับไปแล้วคืนได้เลยครับ
มาให้ฝากเลขเก้าดอกละตัว
กระเป๋าสตางค์ใครครับนะฮะ
ดอกละยี่สิบสามดอกห้าสิบบาท
อ่านั่งก่อนครับ
เอากี่ดอกดี
นั่งก่อนได้นะนั่งก่อนรอบตรงนี้ให้
ครับ คนเยอะมากนะ เนี่ยต้องเดินข้ามคลองมา งานฝังลูกนิมิตวัด เมืองใหม่นะฮะ ครับ วันนี้พาเพื่อนๆมา งานปิดทอง ฝังลูกนิมิตนะครับ คนมากมายนะฮะเสียงจะดังหน่อย
ประมาณเจ็ดเดือนแล้วรุ่นนี้เนาะ เชิญจ้าหลานคนสวยมาถึงแล้ว มา
เพื่อนได้ไปแล้วฮะนี่เราจะไปทำบุญฝังลูกนิมิตกันนะ ไม่นะ
เหลือสี่คนครับเหลือสี่ท่านเท่านั้น
นี่คือโบสถ์นะครับ
สี่ท่านครับ คนที่สองครับใครอยากได้เข้ามาครับ หมดหมดเหลืออยู่สามดอกสุดท้ายคนเอาเข้ามาครับอีกท่านเดียวเข้ามาเลยเอาเชิญเลยครับหนอหมดแล้ว อ๋ออ่า
งานบรรยากาศของงานนะครับ
ลูกแวะ นี่นะครับเป็นตัวแรกของเลยนะครับ
ล้างมือล้างมือครับมีเจลล้างมือ
อันนี้ตำบลยะทอง เข้า ก็ทำบุญ
พี่น้องครับ นะ ได้ไม่ต้องไปสนใจ อะไรจ้า เพราะพี่น้องเป็นผู้ใจบุญทันใจ
ครับ
นะอธิษฐานปัจจัยใส่ในตู้นะครับพี่น้อง
ก็ต้องเดินเดิน ถ่ายบนป่านะฮะ การฝังลูกนิมิตนะครับ
นะปัจจัยใส่ในตู้นับ ไปคนละชุดคนละชุดเลยจ้านะ ในตู้ครับเรามาบวชพระฉลองโบสถ์กันครับอนุโมทนาสาธุ
เพื่อนอันนี้ก็ปิดทองเรียบร้อยแล้วนะก็เอาบุญมาฝากเพื่อนๆนะครับ ปิดทองฝังลูกนิมิตวัดเมืองใหม่ ตำบลตะเม็ด อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับ ครับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ
อธิษฐานใจ
ครับ การทำบุญนะครับ
โมพุทธังไป อย่าเริญจ้านะโม
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บิงโกครับ
นะปีชนกันครับไปด้วยกันเลยตามข้อตกลงครับตะกร้าครับคนละชิ้นครับคนละอันครับนะครับมีคนเดียวเท่านั้นครับนะได้ตัวใหญ่ครับเชิญ
นี่ฮะ นี่ฮะ เกมในตำนานนะครับ
วันเบอร์ล่าใหม่ครับไปกันต่อครับ
เก้าค่ะ
อ่ะกระเป๋าใครหายครับไปรับคืนได้เลยครับ
มาให้ปักเลขเก้าดอกละตัว
กระเป๋าสตางค์ใครครับนะฮะ
ดอกละยี่สิบสามดอกห้าสิบบาท
สิบสามครับ
ครับ อันนี้ยิงปืนนะฮะนี่ฮะ
เรียบร้อยเลยครับบิงโกครับบิงด้วยกันครับบิงด้วยกันครับ
นี่ฮะ เป็นในตำนานนะครับท่าน
รอบนี้นะฮะ
บิงโกครับ
นะปีชนกันครับไปด้วยกันเลยตามข้อตกลงครับตะกร้าครับคนละชิ้นครับคนละอันครับนะครับมีคนเดียวเท่านั้นครับนะได้ตัวใหญ่ครับเชิญ
นี่ฮะ นี่ฮะ เกมในตำนานนะครับ
วันเบอร์ล่าใหม่ครับไปกันต่อครับ